มาส่ง quest กันดีกว่า ไหนเอาของมาให้ข้าสิโอ้โห Red Osmium Blade บวกแปดครับ มีให้เลือกว่าเราจะเอา blade หรือเอาคาตาน่าบวกแปดนะครับ ผมชอบคาตาน่าผมเอาคาตาน่าละกัน อือหือ Red Osmium Katana of Dread Bow นะครับ crit damage บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์โอ้โห แถมบวกแปดอีกต่างหากนะครับสองรูด้วย โอ้โห สุดยอดจริงๆ ของฟรีที่เป็นของดีก็มีนะครับผม สวัสดีครับผมเก่งมารุนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยมาเอาใจสายฟรีโดยเฉพาะเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ เพื่อนๆสามารถเข้ามาติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจเก่งมารุนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เก่งมารุ ซี เอช นะครับ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดติดตามกันเยอะๆนะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลสำคัญกันนะครับผม ใครที่สายฟรีที่ไม่อยากเติมเงินซื้อพวกเกราะนะครับ แล้วก็พวกอาวุธนะ ที่มันจะเป็นแบบอาวุธชุดเกราะแบบโหดเลยนะครับ บวก สิบห้า ใช้ได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งยัน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เลยนะครับ แต่ว่าเราจะต้องแลกมาด้วยเงิน สี่ร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะ เราต้องซื้อสองอย่าง ซึ่งหลายๆคนก็ไม่ได้อยากจะเติมเงินก้อนนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะมีวิธีที่เราจะได้ของฟรีนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินสักบาท อ่า ซึ่งของฟรีที่ว่านั่นก็คือชุด จี เก้า นั่นเอง หรือว่า Red Osmium นะครับ อ่า มันจะให้ตั้งแต่หมวก อาวุธ ชุดเกราะ ถุงมือ และรองเท้าเลยนะครับ ซึ่งเป็นบวกแปดทุกอันนะครับ เห็นไหม บวกแปดทุกอัน แล้วมีออฟติดมาให้ด้วยนะครับ อยู่ที่ว่าจะสุ่มได้ดีหรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่จะได้ดีนะ เนี่ยอย่างผมหมวกก็จะได้ crit damage บวก สิบเปอร์เซ็นต์ อาวุธข้างหนึ่งได้ crit rate บวก สี่เปอร์เซ็นต์ อีกข้างได้ crit damage บวก เจ็ด ชุดเกราะได้ skill amp บวก สามเปอร์เซ็นต์ ถุงมือได้ skill amp บวก สามเปอร์เซ็นต์ และรองเท้า skill amp บวก สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต้องบอกเลยว่าสายฟรีห้ามพลาดเด็ดขาดครับผม แต่ว่ากว่าเราจะใส่ไอเทมพวกนี้ได้เนี่ย เราต้องเลเวลประมาณ หนึ่งร้อย บวกก่อนนะครับ เนี่ย อันนี้มันจะ หนึ่งร้อยสี่ อันนี้ หนึ่งร้อยสอง นะครับ อ่า ประมาณเนี้ย ร้อยกว่าๆนะครับ ทีนี้เนี่ย ไอของพวกเนี่ยมันหาจากไหนนะครับ อ่า ง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่เราทำ quest หลักและ quest ปกตินั่นเองนะครับ ซึ่ง quest หลักเนี่ยมันจะแจกให้ตอนที่เราทำ quest ผ่านประมาณร้อยกว่านะ อ่า เดี๋ยวพามาดู ใครที่หาไม่เจอนะครับ ให้กดมาตรงเนื้อเรื่องนะ แล้วก็เลือกตรง Scarlet The Strange Traveler นะครับ อ่า กดเข้าไป มันก็จะอยู่ในหมวดนี้แหละ เริ่มต้นที่เลเวลหนึ่งร้อยสองนะครับ นั่นก็คือ Scarlet Ravings นะครับผม อ่า เนี่ยมันก็จะบอกเลยว่ารางวัลที่ให้เนี่ยก็คือมี อี เอ็กซ์ พี skill นี้ อันนี้เราไม่ได้สนใจเราสนใจนี้ครับ ไอเทม Mystic Hand ของอันเนี้ยมันก็จะให้ตามอาชีพของคุณผู้ชมนะครับ แล้วแต่อาชีพเลยนะ อย่างผมเล่น Blader มันก็จะให้ตัวอาชีพของผมมานะครับ อันนี้นะครับ ถ้าเกิดเราทำ quest เสร็จเลเวลหนึ่งร้อยสองเนี่ย เราก็จะได้ถุงมือบวกแปดมาเลยนะครับ ซึ่งเป็นขั้น จี เก้า นั่นเอง quest เนี่ยทำไม่ยากเลยนะครับ ในแต่ละ quest นะ ซึ่งผมผ่านมาหมดแล้วนะครับ อาจจะไม่ได้แสดงให้ดูนะ อ่า แต่จะมาบอกให้ดูว่ามันได้จาก quest ไหนบ้างนะครับ ต่อมาก็คือ Scarlet Secret นะครับ เลเวลหนึ่งร้อยสี่ นั่นเอง ไอเทมที่ได้เห็นไหม Mystic Shoes นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนรองเท้า quest ต่อมานะครับก็คือ Scarlet and the New Colony นะครับ เลเวลหนึ่งร้อยแปด ก็จะให้หมวกมานะครับ หมวกบวกแปดเลยนะ Scarlet Take and Run อันนี้จะให้อาวุธมา อาวุธบวกแปดเหมือนกัน แล้วก็ที่เลเวลหนึ่งร้อยสิบสอง Scarlet Bite นะครับ ก็จะให้อาวุธชิ้นที่สองนะครับ อ่า โดยส่วนใหญ่นะครับ ก็จะอยู่ในหัวข้อ Scarlet หมดเลยนะครับ ที่แจกไอเทมนะ ชุดเกราะเนี่ยจะอยู่ตรงหัวข้อปกติครับ ใน normal quest นะครับ ให้เราเลื่อนหามาที่เลเวลหนึ่งร้อยสิบ ชื่อ quest Bloody Sorcery นะครับ อันนี้จะให้ชุดเกราะมา ชุดเกราะบวกแปดในเซตของ จี เก้า นั่นเองนะครับ quest ทั้งหมดก็เท่านี้ครับ เพียงแค่เราทำ quest ทั้งหมดนะครับ ซึ่งต้องบอกเลย quest เนี่ยง่ายมากนะครับ เราก็จะได้ชุดมาแล้วนะครับ จี เก้า ได้ตั้งแต่หมวกยันรองเท้าเลยครบเซตเลยนะครับ แถมพอเราใส่ครบเซตเนี่ย เราก็จะได้เอฟเฟกต์เพิ่มเติมก็คือ Defense บวกสิบห้า แล้วก็ Defense Rate บวกห้าสิบ ด้วยนะครับ อ่า คลิปนี้ก็จะมาอธิบายชุดอุปกรณ์สวมใส่ที่ของฟรีห้ามพลาดนั่นเองนะครับ เพียงแค่เราทำ quest ง่ายๆแค่นี้เราก็ได้แล้วนะครับผม สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วเดี๋ยวมีเคล็ดลับอะไรใหม่ๆ จะมาบอกกันให้ฟังนะ เจอกันคลิปหน้าครับผม